หมูน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะกุ้งค่ะ
น้องยังบ่ทันละได้
วันนี้พวกเราอยู่ที่
ทะเล
หาดวอนภานะคะ
หาดบอล
วันนี้เป็นวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557
7
56
น้อยไม่มาเต็มจังเลยอะ
ฉ่ำไหมคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะ
คืออะไรอ่ะอย่าเพิ่งวันนี้วันอะไร
อ๋อ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหน่อยนะคะ
ไม่ตอบว่าวันนั้น
นั่นนะคะหน่อยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเลี้ยงสองงานก็คือหนึ่งงานฉลองวันเกิดแล้วอีกงานหนึ่งก็คือเปิดก๊วนใหม่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ งั้นเรามาถามความรู้สึกของเพื่อนๆที่มาในงานนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
ชื่ออะไรคะ ชื่อไก่นะคะ คนนี้มีหน้าที่
รัชนนท์ครับ
นี่ค่ะก่อไฟ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อรัชนนท์ครับ
ราชานนท์อ้าวต่อไปคนที่สองค่ะ เพื่อนสาวของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
อวยพรหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คนนี้ชื่อเพื่อนบ่าว
มันเป็นเพื่อนสาวเราเองอะค่ะเพิ่งรู้จักกันแต่โคตรโม้เลยค่ะ
ดูชีแต่งตัวรู้สึกเหมือนว่า
โคตรสวยอะ
คุณไหมคะไปขโมยใครมาคะ
ปุ้มปุ้มไม่ลงเลยก็ได้ลูก
ไม่น้ำแดง
เออ
มันเป็น
อันนี้เป็นใครเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นคนออกแบบเสื้อผ้าให้เขาเอง
อวย อ๋อสไตลิสต์เดี๋ยวช่วยอวยพรวันเกิดเพื่อนค่ะ
ใช่ใช่ Happy birthday มากๆนะหน่อย มีความสุขมากๆเลย
ต่อไปคนที่สองหญิงแชทค่ะ
สวัสดีค่ะ
มุกเธอกินน้ำอะไร
ให้อวยพรเลยใช่ไหม
น้ำแดง
แดงเอามา
ขอให้หน่อยมีความสุขมากๆนะ
โค้กก็ได้เทเลย
เรียนหนังสือเก่งๆจ้ะ
ไม่ได้
โดมครับ ขอให้มีความสุขมากๆเช่นกัน มีความสุขหลายๆ
คำหน้า น้องแพรค่ะ
แพ้ค่ะ ขอให้หน่อยมีความสุขมากๆนะคะ happy กับทุกสิ่งค่ะ
น้องปุ้มค่ะ
ค่ะ ขอให้หน่อยมีความสุขมากๆนะ
ทำไมถึงไม่มองนะ
มีความสุขมากๆนะหน่อย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมะเหมียวค่ะ
หิวมากมากไหมคะ
หิวจนกินหมดไปแล้วหนึ่งชุดค่ะ
เอาละค่ะ ต่อไปดิฉันเองพิธีกรภาคสนามนะคะ ก็ขอให้หน่อยมีความสุขนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มเรารักหน่อยนะ
เอามึงเอาของอยู่นี่ เออเอาของมึงเลย
จุ๊บจุ๊บ